และใครล่ะจะเหมาะที่จะมาเปิดซิงศักราชใหม่ ไปกับนอกจากพิธีกรเอ้ยวิทยากรคู่ขาของผมนะครับ คุณหมอโอสุกมลวิภาวีพลกุล สวัสดีครับคุณหมอโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับวิทยากรคนเก่าฮะ
สวัสดีค่ะ <laughs> นั่นน่ะสิเนาะยังไงของเก่าอะไรที่ดีก็เก็บรักษาไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยน
นั่น โอ้ยเก่าๆเนี่ย work เชื่อผม
แน่
<laughs> ผมปีนี้อยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
นั้น
<laughs> ถึงที่บ้านนะที่บ้านอ้าวคำถามแรกเลยนะฮะ
ค่ะ จดหมาย ฉบับแรกว่าไงคะคุณฮาร์ด
โอ้โหฉบับแรกนี่เป็นปัญหาไฮเทคนะฮะมีวิทยาการเทคโนโลยีล้ำสมัยมาร่วมด้วย
อือฮึ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์
อ่าใช่แล้วมาจากหนุ่มอายุ สิบเก้า นะฮะยังเป็นนักศึกษาอยู่ปีหนึ่งนะครับการเรียนไปด้วยสวยฮะแต่โชคไม่ช่วยเรื่องรักเพราะว่าไปรู้จักกับสาวน้อยวัย สิบเจ็ด เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
ทางอินเทอร์เน็ตที่บอกเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่า สิบเจ็ด ทางอินเทอร์เน็ตมันอาจจะนะไปสี่สิบห้าสิบเผลอๆเพศไม่ใช่ซะด้วย
ไม่รับประกันใช่ไหมคะ
<laughs> มันเป็นไปได้ยังไงก็แต่ยังไม่เจอตัวกันนะครับรู้จักกับ
ฝ่ายหญิง
เพื่อนทางอินเทอร์เน็ตคาดว่าเป็นสาวน้อยวัย สิบเจ็ด นะฮะฝ่ายหญิงก้าวหน้าครับติดต่อมาพอตกดึกก็มีสัมพันธ์รักกันด้วยคำพูดทางโทรศัพท์
อืม
อืม
แสดงว่าเป็นสาวแน่นอน <laughs> ตอนนี้มา
คราวนี้เรื่องไม่เป็นเรื่องมาตรงนี้ครับสาวติดใจแต่หนุ่มกลับรู้สึกผิดเออแปลกไหมคุณหมอคิดว่าไม่เอาแล้วล่ะจะเลิกทำแบบนี้เนี่ยมีสัมพันธ์รักกันทางโทรศัพท์ phone sex เนี่ยไม่ดีถ้าจะบอกฝ่ายหญิงไปตรงๆก็กลัวฝ่ายหญิงเนี่ยจะโกรธแล้วก็เลิกคบ
อือฮึ อืม
ยังติดใจอยู่แต่ก็รู้สึกว่าผิดนะ
ใครติดใจครับผู้หญิงติดใจหรือว่าเด็กหนุ่มติดใจ
ผู้หญิงเนี่ยติดใจอยู่แล้วแต่ผู้ชายรู้สึกผิดแต่ก็ยังอยากจะคบกับผู้หญิงอยู่คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม ครับ
ก็เลยถามพวกเราว่าผมจะทำอย่างไรดีครับอยากคบกับคนนี้ต่อไปเรียนรู้จิตใจกันไปเรื่อยๆแล้วค่อยมามีสัมพันธ์กันจริงๆ
อือฮึ เอ่อ
ตอนนี้เป็น virtual อยู่
เอ่อคนนี้เด็กเรียนเนาะฮะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเอ่อเก่งในห้องเรียนแต่อ่อนต่อโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียนรู้เรื่องโลก
อ๋อ อืม
เรียนรู้โลกนะครับไม่ใช่โรค
อืมเรียนรู้โลกไม่ใช่โรคเรียนรู้โลกอ่า
ครับเพราะ
ตอนแรกผมเขียนเห็นจดหมายนึกว่ากลัวจะติดเอดส์ทางโทรศัพท์ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมทางเพศในลักษณะที่เป็น phone sex sex phone
ครับ
ฮะก็คือสามารถที่จะใช้คำพูดเนี่ยในการปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศยังไม่เคยเจอหน้าเจอตากัน
อืม
แต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะรู้สึกว่าสนิทสนมและผูกพันกัน
ครับ
เอ่อเราแน่ใจได้ยังไงครับว่าเขามี sex phone กับเราเท่านั้นอ่าเพราะว่าดูแล้วผู้หญิงคนนี้เจนโลกนะครับอายุสิบเจ็ดนี่
โอ้โห เป็น
สิบเจ็ดของเธอนี่แบบ
โอ้โห
กร้านชีวิตเพราะว่าเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นในการที่จะขอเบอร์โทรแล้วก็เป็นฝ่ายที่โทรเข้ามาแล้วขอมีสัมพันธ์ทางสัมพันธ์เพศเพศสัมพันธ์กันทางโทรศัพท์เพราะฉะนั้นสัมพันธ์รักแบบนี้จะไม่ยั่งยืนแต่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเนื่องจากอยู่ในตำราเรียนอยู่ในห้องเรียนมาตลอดชีวิตก็อยู่แต่ในหนังสือแต่
อ๋อฮะ อู้ อืม
เกิด
ว่าโลกภายนอกเนี่ยมันมันมากมายนะ
แต่ว่าเท่าที่คุยกันทางเน็ตและทางโทรศัพท์มันมันมีความรู้สึกเหมือนพอใจ
ครับ
ผูกผูกพันมีความรู้สึกปลื้ม
ระดับหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อไป
อันนี้ธรรมดาไหมคุณหมอสำหรับเด็กเรียนแล้วก็บังเอิญ
อ่ะฮะ เอ่อ
อืม
มี
ก็ยังฝันหวานโรแมนติกแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเออมีคนมาสนใจเราแม้จะแม้แต่จะแค่เป็นแค่เสียงเท่านั้น
ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาอ่า
ฮะรู้สึกว่าแบบเราแหมเป็นฟูฟ่องมีคุณค่าอะไรต่างๆ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ตรงเนี้ย คืออันที่หนึ่งผมคิดว่าเด็กผู้ชายก็ยังอึดอัดในเรื่องสัมพันธ์รักในลักษณะที่จะโทรคุยกัน
อืม
ใจหนึ่งก็ไม่อยากเพราะว่าเสียเวลาในเรื่องการอ่านการเรียน
อืม
นะครับแต่ใจหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าที่เขาติดต่อมานี่ทำให้เรารู้สึกมีค่า
เออ
รู้สึกเราเป็นคนที่มีความหมาย
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็บอกฝ่ายหญิงแล้วกันครับว่าถ้าคุยกันแบบในฐานะที่เพื่อนที่ทำให้เราสบายใจเนี่ยฉันโอเคแต่ถ้าจะใช้เสียงฉันเพื่อบำบัดอารมณ์ทางเพศนั้นเออก็ขอขอ ของดไว้ดีกว่า
อืมอืมอืม ผมกำลัง
คือจุดสำคัญเนี่ยคือเรื่องของความกลัวที่เราไม่กล้ากันไม่กล้าปฏิเสธเอ่อผมคิดว่าถ้าปฏิเสธก็ปฏิเสธในเรื่องว่าเอ่อไม่ขอพูดคุยเรื่องเพศแต่ขอพูดคุยเรื่องความรักในฐานะที่เรามีความปรารถนาดีต่อกัน
ครับ ครับ อืม
ฮะเอานี้ก่อน
แหมแต่ไอ้ความรู้สึกในใจอย่างที่คุณหมอโอว่าคือรู้สึกว่า เราไม่รู้น้องผู้ชายเป็นไงแต่การมีผู้หญิงคนหนึ่งมาติดพันเนี่ยบางทีมันให้ความ
อืม
โอ้
เรารู้สึกว่าเราเป็นคน
รู้สึกดีๆอะ
แฮปใช
สำคัญ
คือไอ้ตัดต่รงเนี้ยได้แต่พอตัดไอ้ความรู้สึกอันนี้เนี่ยมันจะฝ่อลงไหมคะเนี่ย
ไม่ฮะ คือคือสัมพันธ์ยังคงคงแบบโทรคุยกันแต่ว่าที่จะให้ไปคุยเรื่องเพศเนี่ยประเด็นนี้ต่างหากเป็นประเด็นที่ฝ่ายผู้ชายอึดอัด เพราะฉะนั้นเราไม่คุยเรื่องเพศได้ไหม
มัน มันน่าจะกลับกันนะ
อ่าฮะเห็นไหมครับโลกทุกวันนี้เนี่ยอย่านึกว่าผู้หญิงอ่อนโลกแล้วผู้ชายเป็นฝ่ายที่เอาเปรียบนะครับ
เออ ฝ่ายรุกไม่ใช่
กรณีนี้เดี๋ยวนี้เราเจอบ่อยว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายรุกแล้วครับ
อืม อ่า